Facehook
เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facehook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facehook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไก่โคราช
ไก่นะครับ ไก่ทำไมบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนน่ะไม่เข้าใจอ่ะ
เอ้าใช่คนค่ะ
แล้วไก่อยากจะปริ้นอะไรออกมาจากคอมครับในเช้านี้ครับ
ปริ้นหน้าเน็ตออกมาตอนเวลาทำงานอ่ะ
อ๋อก็จะได้แบบทำงานไม่รู้เรื่องนะครับจากง่วงๆก็กลายเป็นง่วงใหญ่เลยอะไรอย่างนี้
สวัสดีค่ะพี่โอขอเพลง Love Love ของ CN Blue ด้วยนะคะ จากน้องเล็กกาฬสินธุ์ค่ะพอดีว่าโทรศัพท์ไม่มีตังค์เลยจี้ของพ่อมาโทร ถ้าพี่โอไม่เปิดให้ไหนจะไม่ฟังโอเคฮูอีกแล้วจำไว้เลยนะถ้าไม่เปิดนะขอบคุณนะคะล่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ย
โอเคฮุกอารีนาจากพม่าค่ะ
สวัสดีมารีน่าด้วย
ค่ะ
มารีน่าถามนิดนึงสิถ้าสมมติอยากจะปริ้นของออกมาจากคอมเนี่ยอยากจะปริ้นอะไรอ่ะ
เป็นอย่างนี้เลยพี่ใบเกรด
ใบเกรดเพราะว่า
อยากได้สีหลายตัวใช่ป่ะ ก็เลยต้องปริ้นใบเกรดออกมา
ก็คือต้องเรียกว่าเป็นเอกสารปลอมว่างั้นเถอะสมมุติเวลาเราไปยื่นสมัครเรียนที่อื่นเนี่ยก็เอาใบที่ได้สีไป ของจริงเก็บไว้บ้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เอา
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อระวังโดนจับนะครับ เอกสารปลอมนะฮะ
รักมันใหญ่มากหนูจะปริ้นว่าพี่เวียกับพี่ป้ามาแต่งงานกับฟ้าค้าหรือว่าเด็กเนื้อเจ้าปัญหาอย่างนี้แบบแต่งงานกันแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยกันเป็นแบบเป็นทีมฟุตบอลอย่างสนุกสนาน แล้วก็บอกว่าแล้วก็ไปจัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆเอาบอดี้สแลมมาเอา XIS มาด้วยแฟนคลับ XIS หล่อมากเอาพี่กวาง XIS มาแล้วก็พี่หลงคนมาแต่งงานกับหนูแล้วก็บอกว่าความรักของเรามันใหญ่มากจบแค่นี้แหละ
Facehook
เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facehook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facehook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน